อืม ไปละปลาร้า เนี่ยชื่อปลาร้า หมาขี้เลื้อน อร่อยไหมอันนี้เร็ว มาปลาร้ามา เร็วเร็วมานี่ เร็ว ดูดิ มาจะหนีไปไหน ยังอีก มานี่ ปลาร้า อืมทำเป็นหนีทำเป็นหนี อย่าซื้อไก่มาหนีนะ มาเร็ว มานี่ กินอีกไหม เร็วเร็ว อืม ล้ามา เร็วเร็วมา เร็วเร็ว ยังอีก มาเร็วเร็ว อืม วิ่งมา จะจับอาบน้ำโอ้โหตามึงไม่ดีเลยเนาะ เออ เต็มไปหมดเลยคันแล้วที่ท่า มานี่ดู มานี่มา ไหน นู่นโยนมาทางนี้นี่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  ไหนล่ะ หนี <laughs>